ไปกินข้าวนอกบ้านไปกินอาหารขยะหมูกระทะ ปิ้งย่างข้าวผัดกะเพรา ส้มตำปูปลาร้า ยำทะเล ยำปูม้า ยำต่างๆพี่ติ๊กไปตลอดจ้ะไปกินอย่างมีความสุข มีแบบนี้มั่งเป็นบางโอกาสนะคะพี่ติ๊กพกอะไรไปคะ <coughs> ถ้าไม่อยากมีปัญหาตรงนั้นนะ ปกป้องตัวเองเอาไว้ก่อนจ้ะก่อนกินอาหารขยะส้มตำปูปลาร้า ข้าวเหนียวปิ้งย่าง ของหมักของดองหรือหมูกระทะอะไรก็แล้วแต่เก็บใส่ปากค่ะ อย่างละ2แคปซูลนะคะ HP และ พรีไบโอติกจะดักจับเชื้อโรคตัวร้าย อันนั้นที่เรามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายกินแล้วจุกเสียดป้องกันตัวเองเอาไว้ค่ะกุ้งเต้นตัวร้ายค่ะส้มตำปูปลาร้าตัวร้ายค่ะนะคะปกป้องลำไส้ของเราด้วยโรคกระเพาะอาหารจะได้ไม่มาเยี่ยมระบบขับถ่ายจะได้ดีถ้าท่านมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายครับหนึ่งในนั้นถ้าเป็นแบบเรื้อรัง กระเพาะทะลุค่ะกระเพาะเป็นแผลเรื้อรังค่ะลำไส้ ใหญ่เกินกินลำไส้เล็กและเกิดคำว่าลำไส้รั่วนะคะจุกเสียดเลอไม่เลอ ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายลงไม่ถ่ายลง ลมตีในท้อง สองซองนี้จ้ะพี่จิ๊กพกไปประจำนะคะ HP และ พรีไบโอติกตอนเช้า2อย่างละ2แคปซูลเอาไปกินข้าวนอกบ้านอย่างที่ตอนนี้พกไปเลยจ้าพกไปเลยจ้ะกินก่อนนอน2แคปซูลนะคะเช้ามา ออกเกลี้ยงอุจจาระค้างคาอยู่ที่ลำไส้ กลิ่นตัวไม่มีขอบคุณค่ะ HP ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ